สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
แม่เคียววันค่ะ
อ่า แม่เครือวัน ปัญหาแม่เครือวันคือ
ยางมันบ่ออกนั่นแหล้ว
ครับ
ใส่ยามาหลายอย่างแล้วมันก็บ่ออก
อ่า
ปุ๋ยก็ใส่
ครับ
ใส่ปีละสองเที่ยผุนมันก็บ่ออก
อืม ปัญหาแม่เครือวันคือกรีดยางยังไงก็ไม่ออก ปุ๋ยก็ใช้ตามปกตินะครับ ปีละสองครั้งก็ไม่ออก แต่ดูด้วยภายนอกนะครับ ต้นยางอุดมสมบูรณ์ดี แต่น้ำยางไม่ออก เอาอย่างนี้คุณแม่ เดี๋ยวผมมี ยาทาหน้ายาง ผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณแม่ลองทาดูนะครับ ทาวันนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเรามากรีดกันเลย เราไม่ต้องรอกลางคืนนะครับ ว่าน้ำยางแม่จะออกไหมอ่าผมขอดูหน่อย อ่านี่คุณแม่
นี่แหล้วกรีดมามีดนึงมันก็ได้ซ้ำนี่แหล้วนี่
แทบจะไม่ออกเลยนะครับ
ยางมันก็ต้นใหญ่อยู่มันหันบ่ออก
อ่าโอเค ผมเข้าใจปัญหานะครับ เอาอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมมีตัวยานะครับ ตัวยาหนึ่งให้คุณแม่ลอง นี่คือจะเป็นสีเขียว แต่เวลาทาไม่ออกสีนะคุณแม่ และเวลาทามันทาง่ายมาก เปิดฝาและใช้ได้เลย แต่ผมไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร อ่ะผมทาทาให้ดูเลยนะครับ ก็คือ
มันบ่ได้ผสมน้ำบ่
ไม่ต้องผสมครับ เปิดฝาและใช้ได้เลยนะครับแม่ จุ่มแล้วก็ป้ายนะครับ บนลงมาล่าง แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวผมจะทายแม่แถวนี้ทั้งแถว แล้วพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเรามากรีดกันเลย ไม่ต้องรอกลางคืนนะครับ ถ้าของดีจริงจะเห็นผลเลย อ่าเดี๋ยวผมท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ
จ้ะ
ช่วงบ่าย เดี๋ยวผมให้พ่อมากรีดยางให้ดูด้วยนะครับ
จ้ะ
จากที่ไม่เคยออกเลย เดี๋ยวลองดูว่าสินค้าของเราจะได้คุณภาพไหมนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
อย่างเมื่อวานนะครับ
ที่มีคุณแม่กับผมทาน้ำยาสีเขียวแถวนี้ทั้งแถวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ เราทาไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว และแม่มาลุ้นดูว่ากรีดแล้วน้ำยางจะไหลไหม แม่บอกไม่ไหลใช่ไหม แม่ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ลองดู ผมไม่ได้มีมายากล นี่คือของแท้ เมื่อวานผมก็มากับแม่ แล้วก็กลับพ่อแม่ วันนี้ก็มาสวนพ่อแม่มาดูนะครับ หลังจากเมื่อวานเราทาไปเลยนะครับอ่ะพ่อลองกรีดดูนะครับ
อ่ะ
อ่า
คันเร่ง
ปกติไม่ออกนะครับ ดูดูดู
เอาออกซ้ำเพิ่น
คือออกหลายปานนั้นบ่
อ่า นี่เรากำลังกรีด ไม่ได้ไม่ต้องรอกลางคืนนะครับ ผมไม่กรีดกลางวันเลย อ่า น้ำยางเริ่มไหลแล้วนะครับ นี่ ความต่าง ปกติมันไหลอย่างนี้ไหมแม่
บ่แล้วมันก็บ่ไหลแล้ว
นี่ไหลแล้วนะครับ
กรีดมันก็แห้งๆไปโลดเนาะ
ไม่ไหลอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ไม่
ผมไม่ได้ใช่มายากล คือต้นเดิมต้นเก่าส่วนของแม่ ไม่ใช่ส่วนของผม แต่ผมจะบอกของแม่นิดนึงนะครับ นี่คือน้ำยาทาหน้ายางยอดขายอันดับหนึ่งณเวลานี้ นี่คือซุปเปอร์รวยนะครับ ผมต้องบอกแม่ก่อน ได้ผลใช่ไหมครับแม่
ได้ผลแล้วแต่แต่เก่ามันบ่ไหลแหม
อ่า นี่คือคนใช้จริงๆนะครับ ใช้ครั้งแรกและประทับใจ ผมต้องบอกราคาแม่ก่อน ราคาหนึ่งขวดอะสี่ร้อยบาท หนึ่งขวดใช้ได้สองพันต้น
โอ้ยแต่อันมันก็แพง กว่านี้ก็เอามาใช้อยู่
อ่าทีนี้
มันหั้นบ่ออก
อ่าแม่เคยใช้แพงกว่านี้แต่ไม่ออก
แม่น
อ่าเดี๋ยวผมพามาดูนี่นี่หน้าตาซุปเปอร์รวยเป็นอย่างนี้นะครับแม่ขวดแค่นี้จะได้สองพันต้นเมื่อวานผมทากับแม่ไปแถวเดียวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเห็นไหมครับแม่เนี่ยสี่ร้อยบาท แม่จะซื้อหรือไม่ซื้อเอาให้ให้ให้พี่น้องชาวสวนยางตัดสินใจ แม่บอกแม่ลองมาเยอะน้ำยางไม่ออกนี่
คันมันดีปานนี้ก็สิซื้อแหล้ว บ่คันมันเบิดก็สิสั่งใหม่ล่ะเนาะ <laughs>
เห็นผลภายในครั้งเดียวเลยใช่ไหมแม่
จ้า แม่น
นี่คือสุดยอดของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดซุปเปอร์รวยผมต้องบอกก่อนนะครับซุปเปอร์รวยหน้าน้ำยาทาหน้ายางไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับของเรามีส่วนผสมยาบำรุงต้นยางใช้แล้วไม่มีผลเสียนะครับแม่ของผมมีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายผ่านจากการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรว่าใช้แล้วไม่มีผลเสียของเรามีสามสูตรนะครับแม่
ซุเที่ยมันก็บ่ออกปานนี้เนาะ
อ่าถามพ่อพ่อเป็นยังไงพ่อยิ้มเลย
<laughs>
ปกติพ่อกรีดยางออกไหม
<laughs> กรีดยาง
กรีดยางน้ำยางออกอย่างงี้ไหม
<laughs> บ่แล้วบ่ออกเลยเนาะ
นี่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 คือรอยยิ้มของชาวสวนยางดีใจนะครับ ว่าน้ำยางมีแล้วน้ำยางออกแล้ว อยากให้พี่น้องชาวสวนยางลองใช้ดูผมรับประกันทุกขวดถ้าซื้อไปแล้วหนึ่งขวด
น้ำยางมันก็ข้นดีเนาะ
อ่าน้ำยางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้แม่ เดี๋ยวอีกสามชั่วโมงเรามาดูว่ามันจะเยอะไหมมันจะหยุดไหลตอนไหนนะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับต่อเวลาหน่อยเดี๋ยวเราไปกินข้าวไปอะไรก่อนเดี๋ยวเย็นๆมาอีกรอบนึงดูว่าน้ำยางจะไหลมากแค่ไหน
จ้า จ้า
นี่รอยยิ้มของชาวสวนยางนะครับ
ยิ้ม
ผมผมอยากให้เห็นผลงานนะครับเป็นยังไงแม่
โอ้ย ดีใจอีหลี
อ่า
บ่เคยเห็นจักเที่ยนะจั่งซี้แหม
ครับ
ใช้มาหลายอย่างแล้วก็บ่เห็นจั่งซี้จัก
ครับ
อย่างหั้นแหม
อ่าได้ครึ่งโปะนะครับจากที่ไม่เคยได้ขนาดนี้เลยกรีดไม่ออกเลยเป็นยังไงพ่อ
อืม
หือดีอยู่ดีดี
เป็นยังไง ดีใจ
เออ
<laughs>
พ่อก็บอกไม่อยากเชื่อมันออกจริงๆนะครับอ่านี่คือฝีมือพ่อกรีดเองนะครับผมรับรองเลยอ่าแม่มีอะไรให้พี่น้องชาวสวนยางที่เขาไม่กล้าใช้นี่แม่ใช้จริงๆ
ผู้ใดบ่ทันได้ใช้ก็ฟ้าวใช้ซะเด้อ อั่น ยายวันใช้มาแล้วดีอีหลี เยี่ยมเยี่ยม
อ่า
<laughs>
เปิดใจสักนิดนะครับซุปเปอร์รวยผมไม่ได้ผมบอกก่อนนะครับผมรับประกันทุกขวดถ้าใช้แล้วน้ำยางไม่เพิ่มขึ้นอย่างนี้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวน
ใช้มาหลายอย่างแล้วมันก็บ่ อั่น ได้ผลแหม
อ่า นี่นี่ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับผมนั่งคุยกับคุณยายวันนะครับอย่างนี้ประทับใจ ผมบอกได้เลยนะครับถ้าคุณสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ จะมีแอดมินคอยตอบสินค้าเราเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันทุกขวดเหมือนเดิมถ้าใช้แล้วน้ำยางไม่เพิ่มขึ้นผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนของแท้ต้องซื้อในเพจเท่านั้นนะครับ ใน Lazada Shopee ของปลอมเกลื่อนตลาดผมไม่รับประกันนะครับคุณซื้อในเพจคุณจะได้ของแท้และรับประกันทุกขวดนะครับขอบพระคุณมากครับ